รถใหม่ป้ายแดงศูนย์โล เดี๋ยวมารีวิวรถใหม่ป้ายแดง Giorno ตัว ABS สีขาวมุก คันนี้นะครับผมเป็นสเต็ปแต่งขั้นพื้นฐานนะครับผมว่า ทำอะไรไปจากทางร้านบ้าง
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และเป็นแนวทางในการแต่งการซ่อมรถจักรยานยนต์ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่เหมาะสม ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม
Bounce.
โอเคครับ พบกันอีก เช่นเคยนี่เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งลำ รถใหม่ป้ายแดงศูนย์โล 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 Giorno สีขาวมุก มีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น Giorno รถใหม่ป้ายแดงตัว ABS นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่กุ้งแสงสว่างจูงกะแมวบองโอนกรุบกรุบขเนียสัวสดีเดอร์พี่น้อง สบายดีมื้อนี้พบกันอีกเช่นเคย นี่เดี๋ยวมารีวิวรถใหม่ป้ายแดง Giorno ตัว ABS สีขาวมุก คันนี้นะครับผมเป็นสเต็ปแต่งขั้นพื้นฐานนะครับผมว่า ทำอะไรไปจากทางร้านบ้างเป็นการแต่งแบบพื้นฐานเลยพื้นๆเลยที่ Giorno ต้องมี ก็จะมีทำสีล้อทำสีกันตกโหลดหน้านะครับผมแล้วก็เบาะปาดใส่ปลอกแฮนด์นะครับแล้วก็ชุดคาร์บอน4ชิ้นนะครับผมแล้วก็ จะเป็นสวิตช์พาหมากแล้วก็ไฟครอบโลโก้นะครับผมแล้วก็จะมี อุดกระจก เดี๋ยวช่างกุ้งมารีวิวให้เพื่อนๆอย่างละเอียดและก็อย่างชัดเจนได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมตัวจานดิสตัว ABS นะครับผมแล้วก็ตัวโช้คลูกค้าบอกว่าขอ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมีตังค์เดี๋ยวจะมาอัพสเต็ปเพิ่มแต่ตอนนี้คือหมดไม่เยอะนะครับสเต็ปนี้หมดน้อยมาก โอเคเดี๋ยวช่างกุ้งจะไปรีวิวให้เพื่อนได้ชมกันเลย มาโอเคนะครับผมเดี๋ยวมารีวิวฉบับเต็ม Giorno รถใหม่ป้ายแดงศูนย์โลสีขาวมุกตัว ABS นะครับผมมาก็เบื้องต้นเลยเดี๋ยวช่างกุ้งพาชมสภาพภายนอกกันก่อนเลย เป็นการแต่งสเต็ปพื้นฐานนะครับผมตัวนี้นะครับผมยังไม่ได้ใส่โช้คยังไม่ได้ใส่ปั๊มยังไม่ได้ใส่จานดิสนะครับผม Giorno นะครับผมเป็นรถที่กำลังฮิตและก็เป็นกระแสที่กำลังนิยมณชั่วโมงนี้นะครับผมถือว่าเป็นรถที่ขี่สนุกเลยทีเดียวทรงสวยนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยเบื้องต้นเลยนี่ ไฟผ่าหมากนะครับผม ไฟผ่าหมากตัวนี้นะครับผมทำให้ลูกค้านะครับผมใช้ไฟเลี้ยวก็จะสามารถใช้เลี้ยวซ้ายก็ใช้ได้ปกติเลี้ยวขวาก็ปกติจะเปิดไฟฉุกเฉินหรือไฟผ่าหมากก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมเสร็จแล้วก็จะมีไฟโลโก้ ไฟโลโก้ตรงนี้นะครับผมนี่เป็นครอบโลโก้สีใสนะครับผมจะเป็นไฟแฟลชกระพริบ7สีนะครับตัวนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็จะมีชุดคาร์บอนลาย2นะครับ4ชิ้นก็จะมีครอบโลโก้ ครอบไฟหน้านะครับผมแล้วก็ครอบเรือนไมล์ตัวนี้จะเป็นชุด4ชิ้นแล้วก็รวมกันตกอีกชิ้นหนึ่งเขาเรียก4ชิ้นแบบนี้นะครับผมเป็นคาร์บอนแท้ลาย2เป็นชิ้นงานแท้นะครับผมเบิกศูนย์มาทำตัวนี้นะครับผมช่างกุ้งขายขาดชุด4ชิ้นนะครับ 3,500 บาทนะครับผมไม่แพงนะครับผมนี่งานก็จะประมาณนี้เนียนๆแบบนี้เลยแล้วก็จะมี เพิ่มเติมปีกนกนะครับผมตัวปีกนกแท้เบิกศูนย์นะครับใส่ให้ลูกค้านะครับผมเนี่ยสวิตช์ผ่าหมากสามารถเปิดปิดไฟได้นะครับผมผ่าหมากนี่นะครับผมอุดกระจกสีเขียวนะครับผมนี่เป็นน็อตกันขโมยนะครับผมสามเหลี่ยมแบบนี้ทั้งซ้ายและขวาเลยปลอกมือเดโทน่าแท้นะครับผมแท้นะครับอุดปลายแฮนด์แท้นะครับผมก็จะประมาณนี้เลย ถือว่าสวยนะ ลูกค้าชอบขาวตัดเขียวนี่เปิดกุญแจไฟก็จะติดแบบนี้เลยนะสวยมากเลยนะครับผมลำนี้นะครับสเต็ปพื้นฐานเสร็จแล้วก็จะมีโหลดหน้า ตัวนี้เป็นรถรุ่น ABS นะครับผมอย่างที่ช่างกุ้งบอกว่า ชุดจานชุดปั๊มลูกค้ายังไม่ได้อัพนะครับผมก็จะมีโหลดหน้า เป็นชุดโหลดจากทางร้านชุดละ590 บาทนะครับยังไม่รวมทำเสร็จแล้วก็จะมีแถมน็อตให้เรียบร้อยใช้น็อตได้4ตัวนะข้างในใช้น็อตได้4ตัวเหมือนเดิมเลยนี่มาดูข้างใน ซ้าย2ขวา2บน2ล่าง2ใช้4ตัวเหมือนเดิมเลยเสร็จแล้วชุดล้อนะครับผมล้อตัวนี้นะครับผมจะเป็นสีเขียว เขียว powder coat นะครับเขียว candy เสร็จแล้วก็จะมีการเปลี่ยนจุกลมให้ลูกค้านะครับนี่จุกลมสีดำๆเนี่ยเวลาเราเอาของเดิมออกเราก็ตัดทิ้งไปเลยใช้จุกลมแต่งนะครับผมแล้วก็ใช้ยางนะครับผมใส่ยางใช้ยางเดิมตัวนี้นะครับผมโหลดหน้า 1.5 นิ้วขยับขึ้นอีกครึ่งนิ้วนะครับรวมเป็นโหลดหน้า2นิ้วนะเจ้าคันนี้นะครับผมสีล้อสีเขียวนะครับผม ไล่มาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ควบคู่กันกับกันตกสีเขียวนะครับผมนี่แล้วก็เบาะน้อยวัดด่านนะครับผมเบาะปาดนะครับผมสีเขียวแบบนี้เลยให้สีมันกลืนกันเข้ากันหมดเลยเสร็จแล้วลูกค้าสั่งทำ powder coat ฝาครอบสายพานนะครับนี่หยอดสีเขียวให้กันให้เข้ากันกับสีล้อเหมือนเดิมนะครับผมก็จะเป็น เขียว candy นะครับผมตัวนี้ ก็จะประมาณนี้เลย Giorno Plus นะครับผมสวยๆนะตัวนี้นะ รถใหม่ป้ายแดง0โลเลยนะครับอะไหล่ที่ร้านมีค่อนข้างจะครบนะครับผมอะไหล่แต่ง Giorno มีครบวงจรเลยตัวล้อหลังก็ทำสีเหมือนกันนะครับผมโอ้ถือว่าสวยนะเน้นเป็นคันนี้เน้นเป็นสไตล์แบบว่า ขาวตัดเขียวเนาะ ขาวเขียวนะครับผมก็ถ้าเขียวเขียวทั้งระบบเลยนี่สวยๆเฟี้ยวๆนะครับผม ก็อย่างที่ช่างกุ้งแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวให้เพื่อนได้ชมสำหรับท่านใดที่จะแต่งรถ Giorno นะครับผมทางร้านมีบริการอะไหล่แต่งอะไหล่ซิ่งครบวงจรเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ที่ร้านมีครบวงจรนะครับผมก็สำหรับท่านใดจะเอารถมาแต่งก็พิกัดร้านตั้งอยู่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมรีวิว แต่ง Giorno สเต็ปพื้นฐานนะครับผมเข้ามาชมคลิปแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับผมรับ ฟังสิ่งดีๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจนะครับผมจากทางร้านก็คือจัดสภาพรถระบบผ่อนจ่ายหนึ่งเดียวในเมืองไทยนะครับผมรับทำรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อขอแค่เงินถึงนะ ก็ทำตามงบนะครับสบายใจทั้งสองฝ่ายก็สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันอีกเช่นเคยสวัสดีครับ